สวัสดีค่ะ Blessmysoul ค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์รีวิวไพ่ทาโร่นะคะสำหรับวันนี้ที่กิฟจะมารีวิวนะคะ ก็คือ Business Class Tarot นะคะสำรับนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นสำรับที่ไว้ใช้ดูเฉพาะเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ โดยเฉพาะเลยเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยทางศิลปินเนี่ยเขาได้เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ เปลี่ยนเออชื่อหน้าไพ่เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยจะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากๆ ซึ่งจะดูในเรื่องอื่นยากนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะอ่ะก่อนที่จะแกะกิฟขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะสำหรับนี้สามารถทักลิงก์ ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็กิฟจะทำการจัดสั่งซื้อเข้ามาให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ราคาอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็กิฟสั่งตรงกับทางสำนักพิมพ์หรือทางเว็บไซต์ให้นะคะ ก็ถ้าสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนาะก็เป็นกล่องแข็งฝาเปิดบนนะคะ See your present change your future ชอบมากเลยประโยคนี้นะโอเคอ่ะข้างในก็จะเป็นคู่มือนะคะ แล้วก็ไพ่นะ ไพ่เนี่ยเขาจะซีลมานะคะ แต่ว่ากิฟอะแกะเช็คของแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อนนะคะ คู่มือก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้กิฟเก๋มากนะ อันนี้อ่านแบบรุนแรงไปนิดนึงนะ ไส้มันเลยทะลักออกมา ก็คือตอนนี้กิฟพยายามเอออ่านแล้วก็แปลความหมายให้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัดคลิปอธิบายให้ทุกคนฟังกันด้วยนะ จะได้เอาไปใช้นะคะ คู่มือก็จะมีบอกประวัตินะคะ ที่มาที่ไปของไพ่ การใช้ไพ่ การสับไพ่นะคะ การวางนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีอธิบายหมดเลยนะ ซึ่งภาษาก็ไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ว่าไอ้ความหมายเนี่ยมันเป็นแบบภาษาธุรกิจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่ยากนะคะเอ่อเนี่ยก็จะบอกความหมายหัวตั้งหัวกลับนะคะ แล้วก็ keyword ของหัวตั้งหัวกลับ แล้วก็เหมือนเป็นการเล่าไพ่เอ่อให้ให้เราอ่านไพ่เนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้น เขาเล่าได้ดีมากๆนะ แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆนะคะ อันนี้ก็ติดตามต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้กิฟแปลไปถึงเอ่อแปลไปจบแบบแบรนด์แล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ตัวไพ่นะคะ กระดาษ ไม่มีขอบนะ ข้างหลังไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ดูได้ทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับเลยนะ คุณภาพกระดาษถือว่าดีมากนะคะ ลื่นใช้ง่าย ความยืดหยุ่นไม่เยอะมาก แต่ว่าไพ่เนี่ย เออดีเลยอะนะ คือถ้าใครนึกไม่ออกว่าเออคือหน้าไพ่มันจะเป็นแบบตารางตารางอะมันจะคล้ายๆกับ Divine Tarot อะไอ้กล่องสีน้ำเงินที่เป็นนิทานพื้นบ้านอะนะคะ กระดาษจะคล้ายๆแบบนั้นนะ แต่จะบางกว่านะคะ มีใบเปิดใบปิดนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกิฟมาอธิบายเพิ่มเติมต่อนะ ไปดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยนะคะ ใบที่ศูนย์นะคะ หรือว่า The Fool นะคะ ก็คือ Intern นะ ใบที่หนึ่ง Designer หรือว่า The Magician นะคะ ใบที่สอง Human Resource นะคะ หรือว่า The High The High Priestess นะคะ ต่อมา Marketing นะคะ หรือว่า The Empress ซี อี โอ The Emperor นะคะ Board of Directors นะคะ หรือว่า The Hierophant นะ The Experience นะคะ ก็คือ The Lovers Legal นะคะ ก็คือ The Chariot Crisis Management นะคะ ก็คือ Strength เนาะ Mission Statement นะคะ The Hermit The Wave Wheel of Fortune Audit นะคะ หรือว่า Justice นะ Bankruptcy นะคะ Bankruptcy นี่ก็คือ The Hangman เนาะ Reorganization ก็คือ The Death นะคะ Consultant คืออะไรเอ่ย ใบที่ สิบสี่ Temperance ใช่ไหมเนาะ ใบที่ สิบห้า Investors นะคะ หรือว่า The Devil นะ Major นะคะ ใบที่ สิบหก ก็คือ The Tower นะคะ Strategic Planning นะคะ ใบที่ สิบเจ็ด ก็คือ The Star เนาะ ต่อมา Due Diligence นะคะ ใบที่ สิบแปด ก็คือ The Moon นะ Profit นะคะ The Sun Philanthropy นะคะ ก็คือ Judgment เนาะ Judgment สุดท้ายนะคะ The World หรือว่า The Market นะ อันนี้ก็คือของ Major นะคะ
จะสังเกตเห็นว่าชื่อหน้าไพ่เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่พอจะเข้าใจเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เข้าใจสิ คือเข้าใจคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าใจ meaning ของเอ่อต้นฉบับของ Rider Waite ที่เป็น Major เนี่ย ก็จะพอแบบเอ่อลิงก์กันได้นะ เช่น อ่ะ The Marketing อะไรเงี้ยเนาะ ก็คือคนที่แบบเป็น Marketing อ่ะ คนที่คอยขาย คนที่มีไอเดีย present งานต่างๆ คือคนขายอ่ะ เออ มันก็คือเหมือน The Empress ใช่ไหม คือคนที่แบบสมบูรณ์ คือคนที่มีความสามารถ อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เนี่ย ซี อี โอ ก็ชัดเจนเนาะว่าก็คือเหมือนคล้ายๆกับ The Emperor ใช่ไหมคะ คือคนที่มีอำนาจต่าง เนาะอะไรแบบนี้คือมันก็ยังจะพอแบบมีเค้าของ Rider Waite อยู่นะคะ เช่นเนี่ย reorganization คือการแบบทำใหม่เกิดใหม่เลยก็คือ the Death ของเราใช่ไหมคะ อันนี้เนาะ อ่าต่อมาเดี๋ยวเรามาดู Minor Arcana นะคะ Minor Arcana เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น Staff Cards นะคะ โดยที่เขาจะเปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะอ่า Product นะคะ Product คือ Wands นะคะ หรือว่าไม้ Brand นะคะ Brand คือ Cups นะ อันนี้ในกล้องมันเห็นไหมโอเค เห็นเนาะอ่ะ Brand คือ Cup นะคะ Brand คือ Cup หรือถ้วยนะ ต่อมา Data นะคะ Data ก็คือ Sword นะคะ หรือว่าดาบ นะ แล้วก็ติดมาใบหนึ่งเดี๋ยว สุดท้าย Money นะคะ นี่อ่ะกล้องมันไม่เห็นเนาะ สุดท้าย Money นะคะ ก็คือ Pentacles หรือว่าเหรียญนะคะ เดี๋ยวกิฟจะ เปิดให้ดูทีละสัญลักษณ์นะคะ อ่านอกจากสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็ยังมี court card นะคะที่เปลี่ยนไปด้วยนะให้ดู court card ก่อนเลย นะ court card ก็จะมี สี่ คนเหมือนเดิมนะคะ มันเห็นชัดไหมเอ่ยในกล้อง ได้อยู่เนาะ คือถ้าคลิปไหนที่ดูคลิปไม่ชัดเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อ่ามาดู court card court card เปลี่ยนไปตรงที่ Product วี พี นะคะ อันนี้ก็คือ วี พี ก็คือ King นะคะเอ่อ Director ก็คือ Queen นะ Manager ก็คือ Knight หรือว่าอัศวินนะคะ แล้วสุดท้าย Assistant ก็คือ Page นะคะ หรือว่าเด็กเนาะ ก็จะเป็นเด็กอัศวิน Queen แล้วก็ King นะคะ ตามนี้ ทุกสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ Brand วี พี Brand Director Brand Manager Brand Assistant นะคะ ก็ก็จะเปลี่ยนไปตามนี้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสัญลักษณ์ minor กันค่ะ เริ่มที่หนึ่งไม้นะคะ ค่ะ ต่อมาเป็น court card นะคะ กิฟจะวางให้ดูรวมไปเลยนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมของทั้งสี่สัญลักษณ์นะคะ เออ ทั้งสี่คนนะคะ อันนี้ก็คือ Data กับ Product นะคะ อย่างที่บอกเดี๋ยวกิฟจะมีคลิปอธิบายเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ อย่างละเอียดสำหรับสำรับนี้นะคะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสัญลักษณ์ Brand กับ Money นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Brand กับ Money นะคะ ของทั้ง สี่ คนด้วยกันนะคะ เด็ก อัศวิน ควีน แล้วก็ King นะ ก็จะเห็นได้ว่า สีภาพเนี่ยดูละมุนมากนะคะ แล้วก็อย่างแบรนด์เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าแทนสัญลักษณ์ Cup มันก็ยังคงมีความแบบเป็น feeling ของความหมายของ Cup นะคะ สำหรับกิฟนะ มันก็ยังดูแบบ ดูขี้เล่นนะคะ ดูเจ้าเล่ห์อะไรเงี้ยเนาะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวกิฟจะลองมา สับให้ดูนะคะว่า คุณภาพไพ่แบบนี้สับแล้วจะเป็นยังไงนะ อ่า อุ๊ปส์ แบรนด์ วี พี เลยนะคะ <laughs> เราเป็นคิงถ้วยกันเลยนะวันนี้ อ่า สับแล้ว คือ คือดีอะ ฟีลลิ่งมันดีมากๆนะคะ แบบลื่น นะคะ อ่า ใช้ง่ายนะคะ ข้างหลังสวยงาม สีละมุนไปหมดเลยอะ มันดูละมุนไปหมดเลย คือสำหรับเนี้ย ถ้าใครที่เป็นสายดูดวง แล้วก็เป็นสายลงทุนด้วยเนี่ย คิดว่าควรมีนะ เพราะว่ามันจะดูได้แบบ ละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็ถามว่าใช้งานยากไหม เท่าที่กิฟลองแปลจากหนังสือนะ จากคู่มือเขาเนี่ย ไม่ยากนะคะ ใช้งานไม่ยากเลยนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์นะ ก็เข้าไปกดไลค์เพจดูดวงกับ Bless My Soul ได้นะคะนะ หรือถ้าใครอยากจะทดลองดูธุรกิจด้วยไพ่สำรับนี้ก็สามารถทัก ข้อความมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยวด้านล่างจะแปะช่องทางติดต่อไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็สำหรับซีรีส์นี้ยังมีต่อแน่นอนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ